สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ที่หน้าบ้านเราแสนสุขใจนะครับหลังจากที่ น้ำลดลงไปแล้วนะครับ เราก็ จะ มาเตรียมปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับแบบเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ นะครับตอนนี้ น้ำลงแล้วนะครับ ที่ดินที่เราเตรียมไว้นะครับก็ จะ เริ่มแห้งแล้วนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็ที่เราเคยปลูกข้าวโพดไว้นะครับตอนนี้ น้ำแห้งแล้ว นะดินก็เริ่มแห้งนะฮะเดี๋ยวเราจะ เตรียมมาปลูก ต้นไม้กันนะครับเอาไว้กิน ครับอากาศยามเช้านะครับ ช่วงเช้า อากาศดีนะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่องศานะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เอามุมดีๆมาฝากกันนะฮะเดี๋ยวพอผักเราเริ่มเติบโตแล้วเราจะ มา ไลฟ์สด ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ